โอ้โห ตัวพลิกคว่ำเอ้าไปแล้ว อุ้ย โอ้โห
โอ้โหใช้ตีนซ้ายไอ้ Joselu ไอ้สัตว์ โหต้องตากขึ้นเลยไหมกำแพงเหี้ยไม่ใช่นะ ไม่ยิกนี่ไง
อุ้ย
เอาวะ มีแวววะถึงก็เปลี่ยนมาในตลอดไปเอา Joselu กันบ้างแล้ว
โอ้โห
กูก็ไม่น่าให้มันบอลเล่เลยเนาะไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้
โอ้ย
เก่งจังวะ เล่นยังไงวะน่ะ
ดู โอ้โห
อื้อหือ
ล้ำบอกว่า
วะโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเอา โอ้โห